แต่สมัยก่อนผมเป็นอย่างนั้นเลยแล้วผมมาคิดที่หลังแบบเออแบบ พอดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ยมัน ไอ้เหี้ย ไปผมไปไปนั่งดูมาโหแม่ง fivem มันพัฒนาไปถึงข้างนอกแล้วเหรอแบบมีเรื่องกันข้างนอกแบบโอ้โหเอากันหนักจัดนะ มันเกินอะแบบโอ้โห ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์มามีแต่คนแบบโอ้โห มาเม้นต์แบบ เบียวนู่นเบียวนี่โอ้โห มันเอากันตายเลยนี่หว่า
ใครถูกแก๊งทะลุถุงที่ด่ากันจอมพลัง แล้วก็ด่าคุณหนุ่มกรรชัย ค้นทะเบียนราษฎร์แล้วบุกไปซัดถึงที่บ้าน ทักส่งข้อมูลมาหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีช่วยเต็มที่ ไอ้เคสอย่างนี้นี่ผมโคตรชอบเลยทางผมสเปคเลย อยากเจอของจริงใช่ไหมมึงต้องได้เจอ แล้วจะมาร้องไห้หาพ่อหาแม่นี่ไม่เอานะ แล้วใครที่มีข้อมูลว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครอะไรบ้าง ส่งให้ผมหน่อย
เป็นเรื่องราวที่ถูกจับตามองครับผู้ชมสำหรับเรื่องของมาเฟียfivem หรือว่าแก๊งoreo หลังจากที่เรามีการนำเสนอไปเมื่อวันที่ผ่านมาถึงพฤติกรรมและมีการฉายภาพให้เห็นว่ากลุ่มนี้อินเกมขนาดไหนแน่นอนว่าการเล่น fivem เกมไม่ได้ผิดแต่มองว่าเป็นของเป็นเรื่องของสันดานคนเนี่ยซะมากกว่าคุณผู้ชม ไอ ซี โอ ซี มาสู่ชีวิตจริงก็คือ โอ ซี คุณผู้ชม อิน ไอ ซี จัดอิน character ที่ตัวเองได้เป็นเป็นมาเฟียในเกมเป็นแก๊งที่มีชื่อเสียงโด่งดังปรากฏว่าอินจัด ตั้งแก๊งในชีวิตจริงหรือว่าที่เรียกว่า โอ ซี มีการ roleplay เนี่ยอยากจะเป็นมาเฟียขึ้นมาจริงๆแน่นอนว่าพฤติกรรมแต่ละอย่างที่มันออกมาเนี่ยมันฉายภาพให้เราเห็นนะผู้ชมว่า กลุ่มกลุ่มนี้แม้จะอ้างว่าตัวเองไม่ได้เป็นมาเฟียอย่างที่คำของหัวหน้าแก๊งอย่างต้าโอริโอพูดว่าพวกเขาไม่ใช่มาเฟีย แต่พวกเขามาเยอะหรือเปล่าแต่มาเยอะจริงคุณผู้ชมกับคลิปที่มันออกมาแต่ละคลิปแน่นอนว่าล่าสุดเหมือนจะเจอตอเลยฮะเนื่องจากว่าคุณกันจอมพลัง ได้มีการประกาศนะผู้ชมผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยว่า ใครที่ถูกแก๊งนี้เนี่ยถูกด่ากันจอมพลังและหนุ่มกรรชัยเนี่ยค้นทะเบียนราษฎร์และบุกไปซัดถึงบ้าน ทักส่งข้อมูลเนี่ยมาหาผมได้เลยผมยินดีช่วยอยากเจอของจริงต้องได้เจอร้องไห้หาแม่หาพ่อไม่เอานะ คุณกันจอมพลังนอกจากนี้ยังมีการอัดคลิปต่อคุณผู้ชมว่าหากพ่อแม่ของกลุ่มเด็กพวกนี้สอนไม่ได้ ตัวกันจอมพลังนี่แหละจะอาสาสอนให้เองต้องบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่คุณผู้ชมเนื่องจากว่า เกมเนี่ยมีผลต่อชีวิตจริงเราลองไปฟังเสียงของคุณกันจอมพลังดูหน่อยฮะ
ใครถูกแก๊งทะลุถุงที่ด่ากันจอมพลัง แล้วก็ด่าคุณหนุ่มกรรชัย ค้นทะเบียนราษฎร์แล้วบุกไปซัดถึงที่บ้าน ทักส่งข้อมูลมาหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีช่วยเต็มที่ ไอ้เคสอย่างนี้นี่ผมโคตรชอบเลยทางผมสเปคเลย อยากเจอของจริงใช่ไหม มึงต้องได้เจอ แล้วจะมาร้องไห้หาพ่อหาแม่นี่ไม่เอานะแล้วใครที่มีข้อมูลว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นใครอะไรบ้าง ส่งให้ผมหน่อย อยากรู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร พ่อแม่มันเนี่ยได้สอนบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่สอนเนี่ยเดี๋ยวจะสอนให้ แล้วที่ในคลิปนะ ที่มึงพูดถึงพ่อค้าบะหมี่พ่อค้าบะหมี่นะ กูอะเลิกขายบะหมี่ตั้งแต่พ่อมึงยังไม่ผลิตมึงออกมาเป็นลูกออสเลยนะ เดี๋ยวมึงเจอกัน กดติดตามไว้ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจบเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร เดี๋ยวมาดูว่าพ่อค้าบะหมี่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่มึงคิดเนี่ยจะเอามึงได้ขนาดไหน เดี๋ยวเจอกัน
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือเรื่องของคุณกันจอมพลัง ซึ่งมีการเปิดเผยข้อมูลมาอีกว่าหนึ่งในหัวหน้าแก๊งอย่างต้าโอริโอเนี่ยใช่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกนักการเมืองนามสกุลเนี่ยกมลวิศิษฎ์จริงไหมล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคุณกันจอมพลังมีการบอกนะบอกว่าป๋าชูวิทย์เนี่ยยืนยันนะฮะไม่รู้จักไม่มีลูกหลานอยู่แก๊งทะลุถุงรังสิตก็คือแก๊งโอริโอและถ้าหากเป็นหลานจริงทำผิดกฎหมายต้องโดนซ้ำ อ่ออบอกเอาบุญพวกมึงเนี่ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมดีว่ะเพื่อนเพื่อนมึงย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งกูเพียบเลยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีการกระโดดข้ามฝั่งเนี่ยมาอยู่ฝั่งคุณกันเนี่ยพอสมควรส่วนคนที่ยังห้าวมีการท้าทายในโลกโซเชียลเนี่ยอย่างบุคคลคนหนึ่งที่เป็นเหมือน leader ในกลุ่มเนี่ยคุณผู้ชมหรือหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็คือโอดินโอดินคนนี้คุณผู้ชมทำไมถึงยังปากแซบอยู่โอดินคนนี้ต้องบอกว่าอาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ก็คืออยู่ต่างประเทศเลยมีพฤติกรรมที่ต้องบอกว่ายังห้าวเป้งอยู่ยังมีการโพสต์ท้าทายอยู่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆคุณผู้ชมและอีกคนหนึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังฮะก็คือมาลีสวยมากได้มีการออกมาอัดคลิปพูดถึงหลังเห็นข่าวแก๊งวัยรุ่น FiveM เนี่ยผู้ชมมองว่าเรื่องนี้ เถื่อนเกินความเป็นจริงมากๆครั้งหนึ่งเนี่ยมาลียอมรับนะผู้ชมบอกว่าเขาเนี่ย คิดที่จะเป็นแบบนั้นและก็เป็นแบบนั้นจริงๆมาวันหนึ่งโตขึ้นเขาคิดได้ว่าสิ่งที่ทำในเกม และจะเอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ย มันไม่เหมาะไม่ควรที่จะทำแบบนั้นมาลียังมีการโพสต์ติดตลกอีกนิดนึงนะผู้ชมนี้เป็นสีสันเอามาให้ดูกันมาลีก็บอกว่า ว่าดีนะ เล่น Free Fire ไม่ได้เล่น FiveM อันนี้คือคำพูดของมาลีต้องบอกว่ามาลีเป็นสตรีมเมอร์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศเราเลยคุณผู้ชมและตอนนี้เนี่ยมาลีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่น FiveM แต่เขาเนี่ยไม่ได้อินเกมถึงขนาดว่าเอาเรื่องที่มีชื่อเสียงในเกมเนี่ยมาใช้กับชีวิตจริงชีวิตจริงของมาลีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่น่ารักแม้สไตล์การสตรีมเมอร์เนี่ยจะดูดุดันดุเดือดแต่ชีวิตจริงชีวิตจิตหัวจิตหัวใจของมาลีจริงๆเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนี้คือมุมมองของมาลีนะผู้ชมที่มีการแชร์ว่าบอกว่ามันเถื่อนเกินความเป็นจริง และไม่คิดว่าเขาเนี่ยโหจะทำกันรุนแรงขนาดนี้เอาเป็นเอาตายกันขนาดนี้มาลีบอกว่าครั้งหนึ่งเคยคิดจะเป็นแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเราลองไปฟังเสียงมาลีสวยมากดูนะฮะ
แต่สมัยก่อนผมเป็นอย่างนั้นเลยแล้วผมมาคิดที่หลังแบบเออแบบ พอดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ยมัน ไอ้เหี้ย ไปผมไปไปนั่งดูมาโหแม่ง fivem มันพัฒนาไปถึงข้างนอกแล้วเหรอแบบมีเรื่องกันข้างนอกแบบโอ้โหเอากันหนักจัดอะ ผมตอนแรกอะผมไม่ผมไม่รู้เว้ยแม่งมีคนแชร์มา แล้วแม่งเด้งอยู่หน้าเฟซผม คนแชร์สองพันสามพันอะ
เต็มบบนะจบโอซีไงพี่ตาพี่
เออ เถื่อนจังวะ คอมเมนต์แบบ เบียวนู่นเบียวนี่โอ้โห มันเอากันตายเลยนี่หว่า เห็นมีคนมีคนส่งให้ดูว่ากันจอมพลังเขา เขามันบอกว่าเขาไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้หรอกคืออะไรวะ
อ่ะแน่นอนนะผู้ชมว่าแต่ละคลิปที่ถูกขุดออกมาเนี่ยโหพฤติกรรม แต่ละอย่างเนี่ยทำตัวเขาเรียกว่าทำตัวยิ่งใหญ่ย่างรังสิตคือต้องบอกว่ากลุ่มกลุ่มนี้คุณผู้ชมอาศัยอยู่บริเวณเนี่ยรังสิตแถวรังสิตพิลมอะไรแบบนี้วัยรุ่นก็มีการออกมาเปิดใจมากมายนะผู้ชมบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่ต้องบอกว่า พวกเขาเนี่ยก็มีพวกมีฝูงเนี่ยเยอะแต่ตอนนี้เหมือนจะเขาเรียกว่าแพแตกโดดออกจากแก๊งกันแล้วหรือไม่กับเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันมีอยู่คลิปหนึ่งคุณผู้ชมมีซอขยี้ข่าวเนี่ยเพิ่งโพสต์นะฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วก็ แหมไม่รู้จะสมเพชหรืออะไรต้องพูดอย่างนี้นะผู้ชมเนื่องจากว่าเขาไม่พอใจฮะมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยไปจอดขวางพวกเขาแน่นอนว่าหัวหน้าแก๊งเขาเนี่ยต้องทำตัวอำนาจบาดใหญ่เนื่องจากว่าตัวเองเป็นหัวหน้าต้องมีการเนี่ยเขาเรียกว่าไปฉี่เนี่ยรถมอเตอร์ไซคันที่มาจอดขวางรถของแก๊งพวกเขาโอ้โหคุณผู้ชม ดูดิฮะ พฤติกรรมของพวกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ ไม่รู้ว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยจะต้องเอาจริงเอาจังขนาดไหนถึงจะปราบมันได้คุณกันจอมพลังเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ถูกสเปคเขาเลยใช่เลยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นทางของเขาก็ต้องดูว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยจะจัดการแก๊งแบบนี้ได้จริงๆไหมเนื่องจากพฤติกรรมในอดีตของกลุ่มแก๊งนี้คุณผู้ชม ครั้งหนึ่งเคยเป็นข่าวดังเมื่อประมาณสามปีที่แล้วมีการอัดคลิปเนี่ยเหยียดคนอีสานแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยออกมาขอโทษขอโพยณเวลานี้นอกจากจะด่าหนุ่มกรรชัยนอกจากจะด่ากันจอมพลัง แน่นอนว่าพฤติกรรมการเหยียดคนอีสานของเขายังอยู่นะฮะ ยังอยู่ย้ำว่าตรงนี้ว่ายังอยู่และไม่ได้หายไปไหนแม้เขาจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เขากระทำเมื่ออดีตเนี่ยผ่านมาแล้ว สองสาม เดือนเด็กที่โดนลุมทำร้ายเนี่ยก็ไม่ติดใจแล้ว และจะขุดคลิปกันมาทำไมแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นตัวอย่างผู้ชมว่าอะไรที่เคยทำในอดีตมันกำลังจะกลับมาทิ่มแทงตัวเองอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคนมันอินเกมหรือว่าเบียวเกินเหตุ อินจนแบบว่าแยกแยะไม่ออกกับโลกความเป็นจริงกับโลกของเกมมันก็เลยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย ขึ้นนะต้องบอกว่าเรื่องนี้เราจะนำเสนอและติดตามกันต่อตอนเย็นวันนี้อย่าลืมนะผู้ชมสืบเสาะเจาะข่าวขอฝากไว้ในอ้อมใจเลยฮะว่าเราจะมีการเปิดข้อมูลในอดีตเกี่ยวกับประเภทคนที่ว่าชอบเหยียดคนอีสานให้เห็นภาพกว้างๆว่าพวกนี้เคยทำอะไรไว้บ้างต้องติดตามกันต่อจริงๆสำหรับแก๊งมาเฟียfivem หรือว่าแก๊งoreo ฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ